เอาล่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cutemachu อีกเช่นเคยก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปด่าน event map นะคือคะแนนเกิน120,000แบบหุ่นไม่ค่อยแพงแล้วกันก็ดูแกะลายเดินเอาแล้วกันครับก็เราไปดูทีมของผมกันเลยนะ โอเค ก่อนที่เราเนี่ยจะไปดูทีมของผมนะผมจะบอกก่อนนะว่าผมซื้ออะไรไปบ้างนะ Mobile Suit Gundam Double Zeta buff นะครับของ Double Zeta ผมแนะนำให้ซื้อเต็มทุกอย่างนะเพื่ออะไรครับเพื่อให้มันยิงโดนนะ Mobility เนี่ยถ้าเต็มเนี่ยมันจะยิงแม่นนะเพิ่ม Mobility นะครับแล้วก็ทีมหลักที่ผมใช้ เป็นทีม Unstoppable นะก็คือผมจะซื้อ buff ที่เพิ่ม ATK กับ Critical Rate ของ Unstoppable มานะจริงๆต้องซื้อให้เต็มนะครับแล้วก็ Lightning Fast นะครับควรจะต้องซื้อให้เต็มเหมือนกันนะเพราะว่าผมใช้เฮียคุชิกินะควรจะซื้อให้เต็มเหมือนกันนะโอเค เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยครับ นี่ก็เป็นหน้าตาทีมของผมนะ ก็จัดทีมประมาณนี้นะชิกิปลดนะจริงๆเนี่ยถามว่าจะเป็นต้องปลดไหมผมคิดว่าอาจจะจำเป็นนะยานเป็น UR นะ part ก็เดี๋ยวผมบอกแล้วกันว่าใส่อะไรบ้างเดี๋ยวขึ้นรูปให้นะแล้วก็ skill ที่ใช้นะ ประมาณนี้ละกันทีมหนึ่งนะทีมหนึ่งนะครับประมาณนี้ประมาณนี้นะ แล้วก็ทีม2ครับหน้าตาประมาณนี้นะก็ลด cost นะไม่ค่อยแพงมากนะครับไม่ค่อยแพงมากไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะพอน่าจะพอไหวกันทุกคนนะ ก็ Unstoppable เนี่ยผมแนะนำว่าให้ไปใช้กับหุ่นที่เรามีแล้วกันใครไม่มีโกเฟมใครไม่มีไซโคซาคุ2ตัวเนี้ยผมเอามาเป็น damage ไม่ได้เอามาศาสตร์ map นะไม่ได้ใช้ท่า map เลยนะครับคือถ้าใช้ทีม Lightning Fast ใช้อะไรอย่างเงี้ยก็ไปใช้หุ่น Lightning Fast เอาละกันครับประมาณนี้ละกันครับคือรูป skill เรียบร้อยโอเคเดี๋ยวเราไปเลยครับ ก่อนอื่นนะ ให้เรามาที่ทีมตรงนี้ก่อนนะครับนี่ครับเซต้าแดงนะใส่เจลักมาก็ buff เพิ่ม MP นะครับ
私もすでに覚悟はできています。
จากนั้นเราก็มาที่ตำแหน่งตรงนี้นะแล้วก็ตีไปที่นี่ครับกาซาดีนะ ตีไปเลยครับ
よしてください。
จากนั้น โกเฟมนะครับ มาที่ตำแหน่งตรงนี้ครับ ตีไปที่เกมออกครับ มันก็จะตายพอดีนะ จากนั้นนะครับไซโคซาคุนะครับ buff เดินนะมาที่ตำแหน่งตรงนี้ครับตีตัวนี้ครับกาซาดีตัวนี้นะ จากนั้นนะครับเอาเซต้าแดงครับเดินขึ้นมาครับหนึ่งแล้วก็ตี ซาคุ3นะ นี่ครับเดินขึ้นมานะครับตี8ลด defense ไปครับ เสร็จแล้วนะครับโกเฟมก็ขึ้นมาครับแล้วก็ตีครับใช้ช่วยของไซโคซาคุนะครับ
避けられるはずがない。
เสร็จแล้วครับไซโคซาคุครับก็ขึ้นมาสุดครับแล้วก็ตีตัวกาซาดีตัวนี้นะครับตีไปเลยนะ ทีนี้มาฝั่งนี้บ้างครับซาตานครับมาที่ตำแหน่งตรงนี้นะแล้วก็ตีไปที่นี่ครับ GM3 ครับตีตัวด้านล่างนะ เสร็จแล้วนะครับให้เรา buff damage นะขึ้นมาที่ตำแหน่งตรงนี้นะครับแล้วก็ตีไปที่นี่ครับ Mark 2อีกทีนึงครับ เสร็จแล้วก็เอาจีควักนะครับเข้ามาตีนะตีได้เลยครับตีไปนี่ครับ เสร็จแล้วก็เอาเข้ามาตีเซต้าครับตีไปเลยครับ มันจะไม่ตายนะ ถ้าใครขาดนะครับใครขาดมาตี GM ตรงนี้ก่อนนะมาตี GM ตัวนี้ก่อนครับ พอเราตี GM ตัวนี้เสร็จปุ๊บ ให้เรามาตรงนี้นะครับแล้วก็ตีไปที่เซต้าครับนี่มันก็จะพอดีครับนี่ก็ตีไปเลยครับ เรียบร้อยนะ ตายแล้วนะครับโอเคทีนี้มาทางนี้บ้างครับ เดี๋ยวมาที่ชิกิตัวนี้ก่อนนะเพราะว่ามันชอบยิงไม่โดนนะครับ เอาชิกิตัวนี้นะครับยิงไปที่ ชิกินี่ครับกาซ่าดีตัวบนครับยิงไปก่อนครับ จากนั้นนะครับชิกิตัวนี้ buff หลบนะ buff หลบนะครับ แล้วก็มาที่ตำแหน่งตรงนี้นะครับแล้วก็ยิงไปที่กาซ่าดีตัวนี้นะ เรียบร้อยครับ จากนั้นนะให้เราเอา Double Zeta นะครับ buff damage นะครับ มาที่ตำแหน่งตรงนี้นะตรงนี้ก็ได้ครับเอาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ครับแล้วก็ยิงไปที่ GM ครับ
怖いんだね。
เสร็จแล้วก็สาด map ไปที่ทางซ้ายครับนี่สาดไปเลยนะครับ
無駄だよ。
จากนั้นนะให้เราเอาเซต้านะครับมาที่ตำแหน่งตรงนี้ครับแล้วก็ยิงไปที่ GM3 ครับทางขวานะ ตีไปเลยครับ ไม่โดนครับไม่เป็นไรครับ ไม่โดนก็ไม่เป็นไรเอาชิกินะครับเข้ามาครับแล้วก็ยิงครับ ยิงไปที่นี่ครับ GM3 ครับ เอาชิกิเข้ามายิงก็ได้ครับ แล้วก็เอาชิกิขึ้นมาที่ตำแหน่งตรงนี้ครับลองตี Double Zeta ดูว่าตายไหม มันจะตายพอดีนะครับหลังแปะ debuff ทุกตัวโดนนะก็ยิงไปเลยครับ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะเอาฟินแมนท่าครับมาที่ตำแหน่งตรงนี้ครับแล้วก็ standby ครับ แล้วก็รอครับ นี่ครับเข้ามาตีไซโคซาคุให้เรากดหลบหรือกดกันก็ได้ครับไม่ต้องฆ่ามันนะ ทีนี้จีควักครับลงมาตีจีควักนะก็เหมือนกันครับนี่กดหลบครับไม่ต้องฆ่ามันครับ นี่ครับไม่ต้องการเหมือนกันนะปล่อยชิกิเจ็บครับก็ตีไปเลยครับ ทีนี้ <coughs> อิบิเล่ก็จะเข้ามาตีนี่ครับชิกิแล้วครับก็หลบครับตีสวนครับ ทีนี้ <coughs> คิวิเล่นะครับ ก็จะตีชิกิเรานะครับ ก็เอา double เอาเซต้าครับแปะ debuff ชิกิไม่ต้องตีก็ได้ครับชิกิตีท่านี้สวนไปครับ เอาควินแมนท่าโดดมานะครับ ไม่เป็นไรไม่โดนไม่เป็นไรครับไม่โดนไม่เป็นไรครับ เพราะว่าผมลืม buff เนี่ยผมใส่น้องเปิ้ลมาแต่ผมลืม buff นะครับก็ buff น้องเปิ้ลไปก่อนครับ ทีนี้ double เซต้าครับ buff damage เหมือนเดิมนะมาที่ตำแหน่งตรงนี้ครับแล้วก็ตีไปที่นี่ครับทอร์นาโดกันดั้มครับ ตีไปเลยครับ จากนั้นก็สาด map ไปที่ด้านบนนะครับ ชีเซต้าครับขึ้นมาครับ ใส่น้องเปิ้ลมา buff เพิ่มระยะนะผม buff เพิ่มระยะนะครับแล้วก็ตีไปที่นี่ครับฟินิกซ์นะครับตีไปเลยครับเพื่อแปะลด defense นะ เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วนะ ผมจะลองเอาชิกิขึ้นมายิงดูครับว่ามีตายไหม ตายนะครับก็เอาชิกิตัวนี้ครับยิงฟินิกซ์ไปครับหนึ่งทีครับ เสร็จแล้วนะก็เอาชิกิตัวนี้ครับตัดเลือดคิบิเล่ครับ ตัดเลือดคิบิเล่ครับตัดไปเลยครับ buff แม่นนะ buff แม่นนะตีไม่โดนนะ73ครับ buff แม่นให้มันตีโดนนะครับ เสร็จแล้วครับ จากนั้นไซโคซาคุครับขึ้นมาครับที่ตำแหน่งตรงนี้นะแล้วก็ตีไปที่คิบิเล่ครับ เรียบร้อยตายครับ จากนั้น เซต้าแดงครับมาที่ตำแหน่งตรงนี้ครับแล้วก็ตีไปที่กาซาดีครับตีไปเลยครับ
やめてください。
ตามด้วยทางนี้นะ ซาตานครับฆ่า GM ตัวนี้ก่อนนะฆ่าไปเลยครับ เสร็จแล้ว ควีนแมนท่าครับ buff แม่นนะ buff แม่นนะครับมาที่ตรงนี้ครับแปะ ลด mobility ไปที่คิวิเล่นะครับนี่ครับ เนี่ย แล้วก็แปะลด defense ของเซต้าด้วยก็ได้ครับนี่แปะลด defense ไปครับ
キラキラ。
มันก็จะหลบได้น้อยลงแล้วนะจากนั้นเอาซาตานครับเอาเซต้าแดงก่อนแล้วกันเอาเซต้าแดงเข้ามาครับตีแปะลด special ครับให้ double เซต้าเรานะ ก็ภาวนาอย่าให้มัน cri ครับโอเคครับ
よしてください。
จากนั้นครับเอาซาตานขึ้นมาครับ แล้วก็ลองแปะนี่ครับ แปะ physical ดูครับ คือถ้าใครกังวลนะครับว่ามันจะตายนะว่ามันจะตายนะครับ คือเนี่ยถ้ามัน cri มันตายแน่นอนนะครับก็แปะไปเลยแล้วกันครับ แปะไปเลยแล้วกันแปะ physical นะแปะ physical นะครับทีนี้ คิบิเล่นี่ก็จะโดน debuff 3อย่างก็คือ defense ครับ physical กับ special นะซึ่ง พอเราเอาชิกิเข้ามาตีนะ buff damage ด้วยเลยนะเอาชิกิเข้ามาตีนะครับ แล้วก็ ใช้พวกช่วยของ Double Zeta นะครับก็จะเป็น 400,000 แล้วนะเพราะแปะลด defense กับ spe ไปครับแล้วก็ใช้ช่วยของไซโคซาคูครับก็เลือกท่าให้มันดีๆครับท่าไหนแรงกว่าครับตามด้วยเซต้าแดงครับก็จะเป็น 700,000 นะครับก็จะเกินเรียบร้อยแล้วนะก็ตีไปเลยครับ ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับ อีเวนต์ map นะ คะแนนเกิน120,000นะแบบว่าตัวไม่ค่อยแพงมากอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันครับโอเค ถ้าชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยนะ โอเคครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ